สิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์วันนี้เราทั้งหลายขอ เปิดใจออกเราต้องการเราหิวกระหายเราปรารถนารับถ้อยคำของพระเจ้าให้เกิดผลในชีวิตของเราทั้งหลายและตั้งใจจะเป็นคนที่ประพฤติตามและจะเป็นคนที่สัตย์ซื่อที่สอนคนที่สัตย์ซื่อ และสอนคนที่สัตย์ซื่อต่อไป ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนฮาเลลูยา วันนี้จะมีก็ได้มาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องเคล็ดลับแห่งความชื่นชมยินดีที่ยั่งยืน นะครับ เพราะเราได้ ฟังในเมื่อเช้านี้นะครับว่าชีวิตของเราที่ดำเนินตามพระประสงค์ของพระเจ้าต้องมีชีวิตที่ชื่นบานเสมออธิษฐานเสมอและขอบพระคุณพระเจ้าเสมอในชีวิตของเราในทุกกรณีดังนั้นในเวลานี้ผมจะแบ่งปันเรื่องเคล็ดลับความชื่นชมยินดีที่ยั่งยืนนะครับ มันไม่ใช่เป็นความสุขหรือความยินดีภายนอก เหมือนอย่างคนในโลกนี้ตื่นเต้นยินดีเมื่อได้รับอะไรครับ สิ่งดีๆใช่ไหมเมื่อคนทำเอาสิ่งดีมาให้ก็รู้สึกยินดีเมื่อทุกอย่างดีก็รู้สึกดีแต่พอเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีไหมครับ บ่น ต่อว่า ถ้าร้ายกว่านั้นก็คือด่า แช่งอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแสดงว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยพี่น้อง ความคิดของเรารับการเปลี่ยนใหม่ นะครับให้เรารู้ว่าแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีที่แท้จริงมันมาทางไหนมันเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าความสุขความยินดีของเราเกิดขึ้นอยู่กับสภาพภายนอก เกิดขึ้นกับสิ่งที่เรามีพี่น้องครับเราขึ้นขึ้นลงลงเลยครับชีวิตก็ยุบหนอพองหนอ ใช่ไหมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเพราะเหตุการณ์มันไม่แน่นอนจริงไหมครับวันนี้ได้ฟังข่าวดีไหมครับโอ้ดีใจ พอรุ่งขึ้นไหมครับข่าวร้ายมา เราก็เศร้าอีกเราก็และถ้าข่าวนั้นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับตัวเราหรือคนในครอบครัวเราเราก็เศร้าหมดชีวิตเนี่ยมนุษย์จึงไม่มีวันพบกับความสุขที่ยั่งยืนหรือความยินดีที่ เกิดขึ้นในชีวิตเราได้ตลอดเวลาแต่เรามาดูหลักการพระวจนะของพระเจ้าว่า เราจะมีความยินดี ที่ยั่งยืนที่ได้ตลอดเวลา แม้ว่า ไม่ว่า เราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามผมใช้ข้อคัมภีร์สัก 3-4 ข้อวันนี้บ่ายวันนี้นะครับ ว่าเป็นเคล็ดลับว่าความยินดีของเราเนี่ย ต้องอยู่ในอะไร หรือ เอามาจากแหล่งไหน ประการที่1นะครับ สดุดีบทที่1ข้อที่2ครับ สดุดีบทที่1ข้อที่2
สดุดีบทที่1ข้อที่2แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน
ครับข้อนี้ให้คำตอบว่าความยินดีที่ยั่งยืนความยินดีที่แท้จริงเนี่ยอยู่ใน พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในการภาวนาพระธรรมของพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยพี่น้องไม่ต้องไปหาแหล่งอื่นไม่ต้องไปดูคอนเสิร์ต นะครับที่เขามาเต้นนะครับนะแต่ความยินดีที่แท้จริงอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า นะครับ แสดงว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเมื่อเราอ่านเมื่อเราคิดเมื่อเราใคร่ครวญหรือเมื่อเรากินเข้าไป มันจะก่อให้เกิดความชื่นชมยินดี นะถ้าจะอธิบายรายละเอียดต่างๆว่าแล้วมันชื่นชมยินดีได้ยังไงอ่ะ โอ้พี่น้องครับ เมื่อเราอ่านมันมีทำให้เกิดปัญญาโอ้เราเกิดปัญญาแล้วเราคิดออกดีไหม เราก็ดีใจใช่ไหมเราก็ชื่นชมยินดีนะพระวจนะของพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีที่แท้จริงดังนั้นเนี่ยคนที่อ่านพระวจนะท่องพระวจนะของพระเจ้าบ่อยๆนะในนี้บอกว่าทั้งกลางวัน และกลางคืน ใช่ไหมให้ชีวิตของเราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเราจะมีความยินดี นะครับเพราะว่าเจอเหตุการณ์ปัญหาอะไรไหมฮะเรามี พระวจนะของพระเจ้าเรามีหลักการความคิดที่ถูกต้อง นะพระวจนะของพระเจ้าก่อให้เกิดปัญญา ปัญญาทำให้เราสามารถไปแก้ไขปัญหาได้ใช่ไหมพอแก้ไขปัญหาได้โอ้เฉลิมฉลอง สำเร็จแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าจึงเป็นแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีนะครับแล้วก็ยังพูดต่อไปเป็นภาพเปรียบเทียบเหมือนกับคนเหมือนกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำมันไม่เหี่ยว มันสดชื่น ใช่ไหมครับชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับหลายครั้งเราขาดความชื่นชมยินดีนะเป็นไปได้ไหมเพราะเราไม่ค่อย กินพระวจนะ ใช่ไหมไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ นะครับเหมือนคนที่ไม่ค่อยกินน่ะหน้าตาก็เหี่ยวใช่ไหมครับนะขาดอาหาร ใช่ไหมครับชีวิตก็ไม่มีพลังไม่มีความชื่นชมยินดีดังนั้นเนี่ยเราจะยินดี อย่างยั่งยืนในชีวิตของเราไม่ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรเมื่อความยินดีของเราอยู่ในพระวจนะไม่ได้อยู่ในสิ่งของ ถ้าอยู่ในสิ่งของโอ้ได้ โทรศัพท์ใหม่ได้รถใหม่โทรศัพท์ใหม่พอโทรศัพท์หายไปครับ โอ้โหเศร้ายิ่งกว่าอะไรเลยจริงไหมครับเพราะเราไปขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ไง ยันความยินดีเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของภายนอกไม่ได้ขึ้นอยู่สิ่งนี้ต้องอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า นะเพราะพระวจนะของมีพระสัญญามากมาย นะครับเมื่อเรามาหา เราอ่านพระวจนะกินพระวจนะจะทำให้เรามีชัยชนะทำให้เราเกิดปัญญา เราก็จะมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้นะครับ ความยินดีที่แท้นี่นะ เป็นยังไงประการที่2ยากอบบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่4 ยากอบบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่4
ยากอบบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่4ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย
ครับผม ในข้อที่2ให้ความคิดที่สวนทางกับ วิถีชีวิตของเราหรือความคิดทั่วไปก็คือว่าเมื่อเกิดความทุกข์เมื่อเกิดปัญหา ให้เรายินดีโอ้โหนี่แปลกนะจริงไหมครับ ก็บอกว่าทำไมอ่ะเป็นไปได้ยังไงมันเจอเรื่องเศร้าเดี๋ยวไปยินดีได้ไง อย่าหลอกตัวเองเลยไม่ใช่นะครับแต่เป็นหลักการที่คนที่รู้จักกับพระเจ้าเข้าใจความจริงของชีวิตเขาตัดสินใจถูกต้องแล้วเนี่ยว่า เราความยินดีของเราเนี่ยเรายินดีได้แม้อยู่ในความทุกข์ยาก หรืออยู่ในความลำบาก เขียนประเด็นนี้ไว้ก่อน และข้อที่3ข้อที่4อธิบายเหตุผลว่าทำไมเราถึงยินดีได้ เห็นไหมครับ แต่เราต้องตัดสินใจก่อนว่าโอ้โหแม้เจอความทุกข์เหมือนกันเราขอบคุณพระเจ้าไว้ก่อน เราชื่นชมยินดีแม้ดูเหตุการณ์มันไม่ดี เรื่องราวเนี่ย ฟังข่าวนี่ไม่ดีเลยอะ แต่โอเคพระเจ้าเราจะเชื่อฟังพระคัมภีร์บอกว่าเราจะถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะอะไรข้อที่3ข้อที่4อธิบายเหตุผล ว่าทำไมเราจึงยินดีได้ ใช่ไหมครับข้อ3ข้อ4พูดถึงเหตุผลเพราะท่านหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นหมายถึงว่าเราเจอปัญหาเจอความทุกข์ใช่ไหมมันอาจจะเป็นสิ่งที่มาทดลองความเชื่อของท่านไง การทดลองความเชื่อของท่านน่ะทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง โอ้ทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อทั้งหลายจะเป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย โอ้พี่น้องครับ เรายินดีได้แม้ อยู่ในความทุกข์แม้มีปัญหาเพราะเรารู้ว่าถ้าเราตอบสนองถูกต้อง ความทุกข์หรือปัญหานั้นที่อาจจะเป็นเหมือนการทดลองนั้น มันจะส่งผลดีในที่สุด มันทำให้คนนั้นแข็งแรงขึ้น มันทำให้คนนั้นหนักแน่นขึ้น ทำให้คนนั้นเป็นคนที่ใช้การได้ พี่น้องเคยรู้ไหมครับว่า ขบวนการที่เขา ทำมีดเนี่ย มีด รู้ใช่ไหมเขาเอาเหล็กมาแท่งหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปในเตาไฟที่ร้อนมาก พอมันแดงเสร็จปุ๊บเอามาทำไมครับวางไว้บน แท่นบนทั่ง แล้วก็ทุบใช่ไหมครับ ทุบสองคนทุบเลยนะทุบให้มันไปฮะแบนทุบสักพักหนึ่งพอมันเย็นลงแล้วก็ต้องไปให้อีก ใส่เข้าไปอีกเผาอีกทำอย่างนี้เรื่อยๆจงจากเหล็กกลมนะกลายเป็นเหล็กแบนเลย ถ้าเหล็ก เส้นนั้นมันร้องได้มันจะร้องอะไร ถ้ามันร้องแล้วมันถ้ามันรู้สึกได้มันจะรู้สึกไง โอ้โหไม่พูดเพราะอย่างนั้นอ่ะ มันจะด่าเลยอ่ะ <laughs> พอแล้วโว้ย <laughs> หรืออะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ถ้าเหล็กนั้นเนี่ยถ้ามันมีความรู้สึกเนี่ยมันบอกว่าพอแล้วมันเจ็บมากแล้วทั้งร้อนทั้งเจ็บทั้งถูกทุบเนี่ย แต่พี่น้องครับ ในที่สุดไหมฮะมันจะกลายเป็นมีดที่เป็นครับ มีราคาใช้งานได้เมื่อมันผ่านขบวนการถูกทุบ นะการทุบมันเผามันเป็นเหมือนกับปัญหาเป็นเหมือนความทุกข์ยากที่เข้ามาในชีวิตของเรา วันหนึ่งเพราะความทุกข์ปัญหาเนี่ยมันจะช่วยให้เราแข็งแรง วันหนึ่งเจอท้ายรถกระบะคันหนึ่งเขียนบอกว่า ไม่เคยลำบากอย่าปากมาก ได้ข้อคิดเหมือนกันนะ เขากำลังสอนนะเขาบอกว่าไอ้พวกที่มัน พูดมากเนี่ยเคยลำบากมาก่อนไหมแต่ถ้าคนที่เคยลำบากเจอความทุกข์ยากเนี่ยนะโอ้เขาจะเข้าใจชีวิตจริงไหมครับ เขาจะรู้ว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นนะมันเป็นผลดีถ้าเขาอดทนได้ จริงไหมครับ ตกลงเราเป็นคนที่ปากมากหรือปากน้อย <laughs> ชีวิตของเราเนี่ยเวลาที่เราเจอความทุกข์ยากปัญหานะถ้าเราเชื่อฟังพี่น้องจำได้ใช่ไหม ถ้าเราเชื่อฟังแล้วเราเจอปัญหานะ ไม่ต้องกลัวเมื่อเช้านี้ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมว่าปัญหาที่เกิดจากการที่เราเชื่อฟังพระเจ้านะไม่ต้องกลัวมันจะส่งผลดีแต่ปัญหาที่เกิดจากการที่เราไม่เชื่อฟังพระเจ้านะ เตรียมรับเลยครับ <laughs> ระเบิดลงเลยเตรียมรับเลยนะทัวร์ลงเลย เข้าใจไหมครับ เพราะการไม่เชื่อฟังเนี่ยนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย พระเจ้าไม่รับรองอ่ะเพราะคุณไม่เชื่อฟังอ่ะ คุณก็รับเองแต่ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้านะ บางครั้งอาจจะเจอปัญหาเจออะไรไม่ต้องห่วงถ้าเราแน่ใจว่าเรายังเชื่อฟังพระเจ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดไม่ต้องกลัว ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตัวจริง คือโยเซฟใช่ไหมครับโยเซฟแน่ใจว่าโยเซฟไม่ได้ไปล่วงเกินภรรยาโพธิฟาไม่ได้ไปทำผิดอะไรเลย แต่เป็นไงครับถูกขังคุกถูกใส่ร้ายตัวอะไรโยเซฟไม่สะทกสะเทือน เพราะรู้ว่าโยเซฟยำเกรงพระเจ้าสุดท้ายเป็นไงฮะเห็นไหมฮะก็บอกแล้วไงถูกยกขึ้นโดยไม่ต้องมีเสียงโหวตเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยรู้ว่า เขาเชื่อฟังพระเจ้าเขายำเกรงพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยความทุกข์ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะเราเชื่อฟังพระเจ้าไม่ต้องกลัวยินดีไว้เลย ชื่นชมยินดีขอบพระคุณพระเจ้าไว้เลย นะแต่ถ้าเราเจอปัญหาความทุกข์เพราะเราทำผิดทำบาปไม่เชื่อฟังเนี่ยพี่น้องรีบๆกลับใจ มิฉะนั้นจะมีอันเป็นไป <laughs> โอเค นะประการที่2พอไหมครับ <laughs> ประการที่3นะครับ ฮาบากุกบทที่3ข้อ17 18อันนี้ได้ให้ข้อคิดให้หลักการไว้นะครับฮาบากุกบทที่3ข้อ17 18แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน
แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน
หรือเถาองุ่นไม่มีผล
หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกเทศ
ผลมะกอกก็ขาด
ก็ขาดไป
ไป
ทุ่งนามิได้เกิดอาหาร
ทุ่งนามิได้ผลิตอาหาร
ฝูงสัตว์ขาดไปจากคอกและไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้าข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า
พี่น้องนี่คือสภาพเหตุการณ์ที่ดูเหมือนคนของพระเจ้าจะอยู่ในความทุกข์ยากลำบากอะไรก็ไม่เกิดผล นะครับโอ้โหดูเหมือนว่ามัน ยากลำบากนะครับสถานการณ์ดูไม่ดีเลยนะครับอาจจะถูกศัตรูโจมตีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผู้เขียนคนนี้เนี่ยนะครับฮาบากุกเนี่ยมีทัศนคติมีความคิดที่ถูกต้องอยู่เหนือสถานการณ์ บอกว่าแม้ว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงแม้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้แต่ฉันจะ ร่าเริงยินดีในพระเจ้าเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าคิดในตรงนี้ก็คือว่าความยินดีที่ยั่งยืนเนี่ยก็คือยินดีที่อยู่เหนือสถานการณ์ เหนือสถานการณ์รอบข้างในชีวิตของเรานะครับ บอกว่า แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน ก็คือมันไม่เกิดผลอะเถาองุ่นก็ไม่มีผลผลมะกอกก็ขาดหายไป โอ้ปีที่แล้วออกผลในปีนี้มันไม่ออกเลยอะ ทุ่งนาไม่ผลิตอาหารฝูงแพะแกะก็ขาดไปจากคอกไม่มีฝูงวัวในโรง คือมันไม่เกิดผลเลยสถานการณ์เลยสิ่งต่างไม่ดีเลย ถึงกระนั้นโอ้โหพี่น้องต้องมีข้อนี้นะชีวิตของท่านต้องมีข้อนี้ ถึงกระนั้นเนี่ยโอ้โห เพราะบางคนเนี่ยพอเจอความยากลำบากหน่อยโอ้เงินขาดหายไม่เพียงใช้ มีเจอปัญหาโน่นปัญหานี่ นะหนีเสือปะจระเข้หนีจระเข้แล้วไปปะอะไรอีกก็ไม่รู้ <laughs> แล้วชีวิตทำไมมันโอ้ ตกต่ำอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มบ่นใช่ไหมเริ่มต่อว่าโน่นว่านี้เนี่ยต้องอย่าให้เป็นท่านเลย เราต้องมาถึง อย่างที่ฮาบากุกแนะนำเราว่าถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะร่าเริงใน พระยาเวห์ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้าเห็นไหมเขากลับมาที่พระเจ้า ผมมองดูสถานการณ์มองดูสิ่งเศรษฐกิจมองดูรอบตัวเราเองครับ มันไม่มีอะไรน่าชื่นชมเลยมีแต่หดหู่ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยความยินดีจะกลับมาเมื่อเรากลับมาโฟกัสที่พระเจ้าจำได้ใช่ไหมกลับมาที่พระเจ้า นะครับ บอกว่าข้าพเจ้ายินดีในพระเจ้าใช่ไหมไม่ใช่ในสิ่งของต้องกลับมาในพระเจ้าไว้ก่อน พอเราปิติยินดีในพระเจ้าในสดุดี37ก็บอกว่าพระเจ้าจะประทานตามใจปรารถนาของท่านนะ โอ้แต่ถ้าเราบ่นไปยิ่งบ่นอะไรที่เราบ่นเนี่ยมันจะเกิดนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องตัดสินใจกลับมา มองที่พระเจ้ากลับมาร่าเริงยินดีในพระเจ้าอย่าให้สถานการณ์อย่าให้เหตุการณ์อย่าให้สภาพการรอบตัวเราเนี่ยมาทำให้เราหดหู่หรือทำให้เราขาดความยินดี พี่น้องครับชีวิตความยินดีของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองที่มี ความยินดีของเราต้องอยู่ในพระเจ้า ประการสุดท้าย ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4หลายคนคุ้นเคยดี ฟิลิปปีบทที่4ข้อ4อาจจะถึงข้อ7ก็ได้แต่อ่านข้อที่4ดู นะครับบอกว่า จง ในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา
จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า
ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า
จงชื่นชมยินดีเถิด
จงชื่นชมยินดีเถิด ความชื่นชมยินดีเป็นเรื่องเป็นการตัดสินใจไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกนะครับความยินดีเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่เราเป็นการตัดสินใจ นะ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกตะกี้ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใช่ไหมแต่นี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกแต่ขึ้นอยู่กับการที่เราจะตัดสินใจ เหมือนอย่างที่เราฟังเทศไปบอกว่าเป็นคำสั่งอ่ะจงชื่นบานจงอธิษฐานจงขอบพระคุณมันไม่ใช่มานั่งคิดว่ามันน่าขอบคุณพระเจ้าไหมรู้สึกอยากขอบคุณพระเจ้าไหมรู้สึกอยากจะยินดีไม่ใช่ ต้องเชื่อฟัง นะแสดงว่าต้องเป็นเรื่องตัดสินใจเชื่อฟัง นะความยินดี นะที่ยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ตัดสินใจเชื่อฟังไม่ใช่อาศัยความรู้สึกนะครับ ใช่มันอาจจะ ไม่สอดคล้องกับชีวิตเดิมๆของเราใช่ไหมว่าชีวิตของเราเนี่ยพอเจออะไรดีก็หัวเราะยิ้มหน่อยพอเจออะไรไม่ดีก็ไปแต่ตอนนี้ไม่ว่าเจอสถานการณ์ใดนะพี่น้องเราตัดสินใจชื่นชมยินดีไว้ก่อน เหมือนในสุภาษิตบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะ หัวเราะให้กับเหตุการณ์ที่จะมาถึง <laughs> นะไม่ต้องกลัวปัญหารู้ว่าแม้ว่าพรุ่งนี้มีปัญหามาหัวเราะไว้ก่อนเชื่อพระเจ้านะครับ ทำไมเขาตัดสินใจชื่นชมยินดี ตัดสินใจชื่นชมยินดีแล้วไม่จะหมายไม่ทำอะไรข้อ5ข้อ6บอกว่าให้เราทูลทุกอย่างกับพระเจ้าไง นะเราตัดสินใจยื่นที่เรามั่นใจพระเจ้าก่อน และเดี๋ยวเราก็ค่อยนำเสนอพระเจ้าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง นะครับแล้วสันติสุขจะคุ้มครองความคิดของเราไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่มีในโลกนี้นะครับ ความสุขของคนในโลกนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาได้นะแต่ความยินดีที่แท้จริงที่ยั่งยืนในชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยอยู่ในพระเจ้าครับ นะอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเรายินดีได้แม้ต้องเผชิญกับความทุกข์เรายินดี นั้นอยู่เหนือสถานการณ์และเรายินดีเพราะเป็นเรื่องที่เราจะตัดสินใจด้วยตัวเราเอง คุณคือคนที่ควบคุมทัศนคติและการตัดสินใจของคุณเอง จิตใจ ที่เราจะตัดสินใจ เชื่อฟังตอบสนองพระเจ้านะครับ นี่เป็นเคล็ดลับที่อยากจะฝากไว้นะอยากจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าเสมอก็ใคร่ครวญพระวจนะและมีท่าทีความคิดที่ถูกต้องใน4ประการนี้ ขอพระเจ้าอวยพรอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าที่ความยินดีของเราอยู่ในพระเจ้า ความยินดีของเราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าความยินดีของเราอยู่เหนือสถานการณ์ความยินดีของเราอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกเพราะความยินดีของเรามาจากแหล่ง ที่ถูกต้องคือในพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรให้เติมหัวใจของเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดีเป็นเหมือนบ่อน้ำพุที่มีชีวิตที่สามารถไหลอยู่ตลอดเวลา ขอบพระคุณพระเจ้าเราจะตัดสินใจเชื่อฟัง คำสั่งของพระองค์และไม่ว่าสถานการณ์ใดๆเหตุการณ์จะดีหรือร้ายเราจะตัดสินใจชื่นชมยินดีเพราะเรารู้ว่าภายหลังจะมีพระพรยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อเราตัดสินใจที่ถูกต้องขอพระเจ้าอวยพระพรให้พระวจนะของพระเจ้านำความสุขความยินดีมายังทุกคนที่ได้ยินได้ฟังและประพฤติตามในวันนี้ ขอบพระคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ